คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร หน่วยล่างนะครับสามตัวมาหนึ่งตัว เอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลต่อไปนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับสถิติวันนี้ ทำย้อนหลังให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ สิบเก้างวดนะครับ สิบเก้างวด เออไม่ใช่สิบเก้างวดยี่สิบงวดนะครับ ยี่สิบงวด เอามาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณ ใช้นะครับฟังให้ดีดูให้ดีนะครับแล้วก็แคปเอาไปทำตามที่ลุงเนียง ได้ขีด ปากกาสีแดง เป็นเครื่องหมายว่า เลขแต่ละตัวบวกกันกี่ครั้ง นะครับก็เอาไปทำดูนะครับว่ามันตรงตามที่ลุงเนียงได้ ผลลัพธ์ที่ลุงเนียงได้เขียนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือไม่นะครับมาดูกันนะครับ วิธีการคำนวณใช้หลักแสนสามครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันสามครั้ง บวกหลักร้อยสี่ครั้งบวกหลักหน่วยหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สามสามครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกหลักสิบหมุนครั้งที่สี่สองครั้งแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้นับเพิ่มไป สองแต้มนะครับหรือบวกหนึ่งบวกหนึ่ง นะครับ เช่น ได้สอง สองแล้วก็สาม สามแล้วก็สี่นะครับ ต่อมา สองตัวล่างที่ออกก็คือสอง สามนะครับหลักหน่วย ก็คือสามก็เข้าที่เลขสาม งวดต่อมาได้ เก้าศูนย์หนึ่ง ออกห้าหนึ่งนะครับหลักหน่วยก็คือหนึ่ง งวดต่อมา ได้แปดเก้าศูนย์ออกห้าศูนย์นะครับหลักหน่วยก็คือศูนย์นะครับ งวดต่อมาได้สอง สาม สี่ออกห้า สี่นะครับหลักหน่วยก็คือสี่ งวดต่อมาได้หนึ่ง สอง สามออกสาม สองนะครับหลักหน่วยก็คือสองก็เข้าที่เลขสอง งวดต่อมาได้ห้า หก เจ็ด ออก สาม หกนะครับหลัก หน่วยก็คือ หกนะครับก็เข้าที่เลขหก งวดต่อมาได้สี่ ห้า หกออกแปด ห้านะครับหลักหน่วยก็คือห้าก็เข้าที่เลขห้า งวดต่อมาได้สี่ ห้า หกอีกออกศูนย์ หกนะครับหลักหน่วยก็คือหกนะครับเข้าที่เลขหก ต่อมานะครับงวดต่อมาได้ หก เจ็ด แปดออกแปด เจ็ดนะครับหลักหน่วยก็คือเจ็ดก็เข้าที่เลขเจ็ด งวดต่อมาได้ เก้าศูนย์หนึ่งออกสองศูนย์นะครับหลักหน่วยก็คือศูนย์เข้าที่เลขศูนย์ งวดต่อมาได้ห้า หก เจ็ดออกศูนย์ หกหลักหน่วยก็คือหกก็เข้าที่เลขหก งวดต่อมาได้ศูนย์ หนึ่ง สองออกเก้า หนึ่งหลักหน่วยก็คือหนึ่งก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ได้สี่ ห้า หกนะครับออกสอง หกหลักหน่วยก็คือหกก็เข้าที่เลขหก งวดต่อมาได้เก้าศูนย์หนึ่งออกห้าศูนย์หลักหน่วยก็คือศูนย์ก็เข้าที่เลขศูนย์งวดต่อมาได้สอง สาม สี่ออกหก สามหลักหน่วยก็คือสามก็เข้าที่เลขสามนะครับ งวดต่อมาได้เก้าศูนย์หนึ่งออกสาม หนึ่งหลักหน่วยก็คือหนึ่งก็เข้าที่เลขหนึ่ง งวดต่อมา ได้ เจ็ด แปด เก้าออกห้า แปดหลักหน่วยก็คือแปดก็เข้าที่เลขแปด งวดต่อมาได้เจ็ด แปด เก้าออกเจ็ด เจ็ดหลักหน่วยก็คือเจ็ดก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ ทีนี้มาดูงวดที่ผ่านมานะครับ ออก หก หนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับมาเข้าหลักสิบนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ งวดนี้ถือว่าหลุดนะครับ เพราะไปเข้าหลักสิบนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ ก็มาเข้าที่หลักสิบ อ่ะ ละครับ สิบเก้างวดหลุดไปหนึ่งงวดนะครับมาดูงวดที่ยี่สิบ จะ เดินต่อ หรือจะหยุดแค่นี้นะครับก็ ต้อง พิสูจน์กันนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ เรามาคำนวณดูกันนะครับ ศูนย์ สามก็ได้ศูนย์ ห้า หนึ่งก็ได้ห้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดก็ได้เจ็ด หก สี่ ยี่สิบสี่ก็ได้สี่ หก หนึ่งก็ได้หก ห้า หนึ่งครั้งก็ได้ห้า หนึ่ง หนึ่งครั้งก็ได้หนึ่ง แปด สาม ยี่สิบสี่ก็ได้สี่ แปด หนึ่งครั้งก็ได้แปด เจ็ด สองครั้งก็ได้สี่ บวกกันศูนย์ไม่ต้องบวกนะครับห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกหกก็เป็นยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองบวกห้าก็เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ก็เป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกแปดก็เป็นสี่สิบ สี่สิบบวกสี่ก็เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสองก็เป็นสี่สิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หกนะครับ ขอทวนอีกครั้งนะครับ ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกสอง หกบวกหกได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสี่ได้สอง สองบวกแปดได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองก็ได้หกโอเคนะครับลงตัวที่เลขหกนะครับ ให้เดินหน้าไปสองเก้าหรือบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือหกแล้วก็เจ็ด แล้วก็แปด งวดที่ผ่านมา ได้ตัวเดียวตัวเดิมนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าที่หลักสิบ งวดนี้จะต้องเข้าที่หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ถึงจะถือว่า เข้านะครับ และก็ อยู่ต่อนะครับ สูตรนี้ถ้าไม่เข้า ก็ต้องพอแค่นี้นะครับ งวดนี้เป็นงวดประจำวันที่หนึ่ง นะครับ เดือนพฤศจิกา หกแปดนะครับ อันนี้ลืมลงวันที่นะครับที่แต่ที่จริงลงไปแล้วนะครับ ก็เป็นงวดสิบหก เดือนสิบ หกแปดนะครับ อ่ะท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็แคปเอาไว้นะครับลองนำไปพิจารณาดูชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสวัสดีครับ